สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ครับ ฝั่งสีขาวแต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ครับ สำหรับกระดานในวันนี้ครับ เราจะได้ดูม้าเทียมปะทะม้าเทียมนะครับ สีขาวนะครับ เริ่มบุกจากการทิ่มเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวครับผมจึงทิ่มเบี้ยริมเข้าไปอีกตัวครับ เป็นปูสามเบี้ย ฝั่งสีแดงก็ยังหลบขุนที่ฝั่งนี้ครับ จากนั้นผู้เล่นฝั่งสีขาวขยับขุนหลบเช่นกัน สีแดงจึงทิ่มเบี้ยลงมาครับ สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเบี้ยใน จากนั้นฝั่งสีแดงครับ กินเช่นกัน ทำให้สีขาวครับเลือกที่จะต้องกินเรือครับ จากนั้นครับสีขาวกินทำลายเบี้ยหน้าขุนอีกที และในตอนนี้สีขาวก็ได้ขยับขุนเข้าที่แล้วครับ จากนั้นครับสีแดงขยับเรือมากดหลังม้า ฝั่งสีขาวขยับเรือไปกดหน้าขุน สีแดงครับเดินโคน สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงครับทำการเดินเรือมาจับโคนนะครับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัวหนึ่งในการบุกคราวนี้ สีขาวยกเรือขึ้นมาหนึ่งช่องนะครับ เพื่อผูกเม็ดไปด้วย ฝั่งสีแดงครับผมเอาม้าเข้ามาเตรียมบุก จากนั้นครับฝั่งสีขาวได้ทำการทิ่มเบี้ยยันไว้ และสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวจึงเป็นฝ่ายเริ่มกินก่อนนะครับ กินตัดตัวกลาง จากนั้นครับสีแดงสอกกลับด้วยการเริ่มกินเบี้ยครับ สีขาวไม่กินต่อครับ ทิ่มสวนผูกเบี้ยไว้ สีแดงจึงขยับเม็ดครับ และสีขาวได้ทำการขยับขุนผูกม้า สีแดงครับผมขยับโคนขึ้นมา สีขาวใช้ม้าครับ จับโคนและต่อม้า ตานี้สีแดงทุ่มทุนนะครับ ใช้โคนกินเข้ามาครับ ฝั่งสีขาวใช้เบี้ยกินโคน ทำให้ฝั่งสีแดงครับ ได้กินเบี้ยตัวนี้ไปอีกหนึ่งตัวครับ สีขาวจึงใช้โคนขึ้นมาไล่ม้าครับผม ม้าถอยกลับไปตั้งหลัก สีขาวถอยม้ากลับมาอยู่ข้างขุนครับ ฝั่งสีแดงตั้งม้าเรียงกัน สีขาวพัฒนาโคนเข้าไปครับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดเข้ามาผูกเบี้ย จากนั้นฝั่งสีขาวครับเอาโคนอีกตัวไปไล่ม้าครับ คราวนี้ม้าถอยกลับไปอยู่ด้านล่าง สีขาวก็เอาม้ามาเพิ่มครับ ฝั่งสีแดงจึงเอาม้าแลกโคน หลังจากแลกกันเสร็จ สีแดงครับเอาเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวบุกต่อครับผมลุยไปด้านหน้า ฝั่งสีแดงครับเอาเม็ดนะครับมาต่อเม็ด สีขาวไม่ยอมกินครับ หลบ จากนั้นฝั่งสีแดงเอาม้าต่อม้าครับ สีขาวครับผมแลกม้าตัวนี้ไป จากนั้นครับสีขาวก็เอาขุนขึ้นด้านบนครับ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาผูกเม็ด น่าจะเตรียมเปิดรุกอะไรสักอย่าง สีขาวจึงเอาขุนลุยขึ้นไปครับ และฝั่งสีแดงถอยเรือไปตั้งหลัก จากในส่วนนี้ครับขออนุญาตเร่งความเร็วครับผม ในจุดนี้ครับสีแดงพยายามจะใช้เรือจับโคนนะครับ โคนขาวก็หนีมาให้ขุนผูก จากนั้นพอสีแดงนะครับไปจับเบี้ย สีขาวก็ขยับโคนอีก คราวนี้ย้ำอยู่สองทีครับ จึงเปลี่ยนไปเดินเบี้ยริม ต่อมาครับสีแดงก็ได้แลกเม็ดทิ้งไป สีแดงนะครับก็พยายามจะใช้เรือมาจับกินเบี้ยตัวหลังของสีขาวครับ แต่สีขาวก็ไล่กินเบี้ยของสีแดงได้ด้วยเช่นกัน คราวนี้ครับสีขาวมุ่งหน้าเข้าหาขุนแดงแล้วนะครับ เชิญรับชมการไล่ครับ และสีขาวครับปิดฉากรุกจนดังภาพนี้ครับ